F สามสิบห้า A Lightning II เป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ ห้า ที่ถูกออกแบบโดยบริษัท Lockheed Martin สหรัฐอเมริกา โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่สามารถทำได้ทั้งโจมตีภาคพื้นดินปฏิบัติการสกัดกั้นทางอากาศ และทำหน้าที่สอดแนมได้ในลำเดียว โครงการนี้เกิดขึ้นจากความต้องการเครื่องบินรบที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลายรูปแบบใช้เทคโนโลยีล่องหนเพื่อลดโอกาสถูกตรวจจับจากเรดาร์และมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัย การออกแบบและเทคโนโลยีล่องหน F สามสิบห้า A ใช้รูปทรงตัวเครื่องที่ออกแบบให้มีการสะท้อนคลื่นเรดาร์ต่ำที่สุดหรือที่เรียกว่า Stealth Technology โดยการออกแบบพื้นผิวและมุมเอียงอย่างละเอียดรวมถึงใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์การวางอาวุธไว้ในช่องภายในลำตัวยังช่วยลดการตรวจจับและทำให้เครื่องมีสมรรถนะการบินสูงโดยไม่เพิ่มแรงต้านอากาศ ระบบขับเคลื่อนและสมรรถนะการบิน หัวใจของ F สามสิบห้า A คือเครื่องยนต์ Pratt Whitney F หนึ่งสามห้า ที่มีกำลังขับมหาศาลสามารถทำความเร็วสูงสุดประมาณ Mach หนึ่ง หก หรือราว หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยบินกว่า สองพันสองร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศปีกของมันถูกออกแบบเพื่อให้มีความคล่องตัวสูงสามารถทำมุมโจมตีได้กว้างและรักษาสมดุลได้แม้ในสถานการณ์การรบที่ซับซ้อน ระบบเซ็นเซอร์และการประมวลผลขั้นสูง หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ F สามสิบห้า A คือระบบเซ็นเซอร์แบบรวมศูนย์ Sensor Fusion ที่รวบรวมข้อมูลจากเรดาร์ แอนด์ เอ พี จี แปดสิบเอ็ด เอส เอ กล้องอินฟราเรด ระบบตรวจจับรอบทิศทาง แอนด์ เอ คิว สามสิบเจ็ด ดัส และระบบเป้าหมาย แอนด์ เอ คิว สี่สิบ ยู ที เอส จากนั้นนำข้อมูลทั้งหมดมาประมวลผลรวมกันเพื่อแสดงภาพสถานการณ์แบบครบวงจร ให้กับนักบินการออกแบบนี้ทำให้นักบินสามารถตัดสินใจได้รวดเร็วและแม่นยำ ห้องนักบินแห่งอนาคต ห้องนักบินของ F สามสิบห้า A ใช้จอแสดงผลขนาดใหญ่แบบสัมผัส Large Area Display แทนที่แผงควบคุมแบบเก่าร่วมกับหมวกนักบินรุ่นพิเศษ เอช เอ็ม ดี เอส Helmet Mounted Display System ที่สามารถฉายข้อมูลการบินอาวุธและภาพจากกล้องรอบลำตรงสู่สายตานักบินแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถมองทะลุเครื่องบินได้เสมือนมีสายตารอบทิศทาง ความสามารถด้านอาวุธ F สามสิบห้า A สามารถบรรทุกอาวุธได้ทั้งภายในและภายนอกลำตัวภายในสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศเช่น เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ เอ็ม รอมหรือ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ Sidewinder รวมถึงระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ็ม และ เอส ดี บี สำหรับการโจมตีภาคพื้นดินเมื่อไม่ต้องใช้โหมดล่องหนก็สามารถบรรทุกอาวุธภายนอกเพิ่มขึ้นอย่างมากทำให้สามารถปรับบทบาทได้ตามภารกิจ
บทบาทในสนามรบสมัยใหม่
ในยุทธการสมัยใหม่ F สามสิบห้า A ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางข้อมูลบินได้ Flying Data Hub โดยสามารถรวบรวมและแชร์ข้อมูลกับเครื่องบินรบลำอื่นเรือรบและหน่วยรบภาคพื้นดินทำให้ทุกหน่วยมีภาพรวมสถานการณ์ตรงกันการสื่อสารแบบนี้ช่วยให้การตัดสินใจทางยุทธวิธีเป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำ การใช้งานในประเทศต่าง
ฮ่าฮ่า
F สามสิบห้า เอ เป็นรุ่นมาตรฐานที่ถูกใช้โดยกองทัพอากาศสหรัฐอเมริการวมถึงพันธมิตรหลายประเทศเช่นออสเตรเลีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อิตาลี และนอร์เวย์ โดยแต่ละประเทศปรับแต่งระบบให้เหมาะสมกับยุทธศาสตร์ของตนเองความนิยมของ F สามสิบห้า เอ มาจากความอเนกประสงค์และความสามารถในการปรับเข้ากับโครงสร้างการรบของหลายชาติ
ข้อถกเถียงและความท้าทาย
แม้จะเป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยแต่ F สามสิบห้า เอ ก็เผชิญกับข้อถกเถียงเรื่องค่าใช้จ่ายสูงและความซับซ้อนของระบบบำรุงรักษา โครงการพัฒนาในช่วงแรกเจอปัญหาทางเทคนิคหลายด้านทำให้ต้องใช้เวลาปรับปรุงหลายปีอย่างไรก็ตามเมื่อระบบมีความเสถียรมากขึ้น F สามสิบห้า เอ ก็กลายเป็นกำลังหลักของหลายกองทัพในยุคปัจจุบัน
สรุป
F สามสิบห้า เอ Lightning สอง ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขับไล่ล่องหนแต่เป็นแพลตฟอร์มรบทางอากาศที่ผสานเทคโนโลยีสารสนเทศขั้นสูงเซ็นเซอร์อัจฉริยะและสมรรถนะการบินเหนือชั้นจุดแข็งของมันคือการรวมบทบาทหลากหลายไว้ในลำเดียวสามารถโจมตีป้องกันและสอดแนมได้พร้อมกันทำให้มันเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทรงพลังที่สุดในโลกปัจจุบัน